ดอกเตอร์อุตตมสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยว่าขอขยายความนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งที่อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยประกาศบนเวทีพบปะพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลักคิดนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งเริ่มต้นจากความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องแบกรับภาระราคาปุ๋ยเคมีแพงขึ้นถึงร้อยละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบตั้งแต่ต้นปีปัจจุบันราคาปุ๋ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทหรือกระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาท ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งปุ๋ยคือต้นทุนหลักในการเพาะปลูกหรือราวร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ดังนั้นหากรัฐสนับสนุนต้นทุนปุ๋ยให้ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับจะช่วยให้เกษตรกรมีเงินในกระเป๋าจากการขายผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะช่วยเหลือเกษตรกรได้มากถึง ห้า ล้านคน อ้างอิงจากตัวเลขเกษตรกรรายย่อยผู้เพาะปลูกที่ขึ้นทะเบียนกับภาครัฐ ดังนั้นเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นในกระเป๋าเกษตรกรก็จะถูกหมุนเวียนเป็นวงกว้างในระบบเศรษฐกิจฐานรากซึ่งจะเป็นผลดีต่อภาพรวมประเทศต่อไปอีกทั้งโครงการลักษณะการช่วยเหลือดูแลด้านต้นทุนจะไม่ส่งผลข้างเคียงต่อคุณภาพผลผลิตเนื่องจากเป็นการกระตุ้นเกษตรกรให้ใส่ใจตามคุณภาพมากกว่าปริมาณนอกจากนั้นโครงการนี้จะทำควบคู่กับการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้องและใช้ในปริมาณที่เหมาะสมโดยมีระบบตรวจสอบแร่ธาตุในดินรวมอยู่ในโครงการด้วยและไม่ได้ให้สิทธิ์เฉพาะปุ๋ยเคมีแต่จะครอบคลุมถึงปุ๋ยชนิดอื่นๆเช่นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรให้ความสำคัญกับการบำรุงดินรวมทั้งเพิ่มการแข่งขันในตลาดปุ๋ยเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกร โดยปัจจุบันไทยมีบริษัทผลิตจำหน่ายปุ๋ยเคมีราวเจ็ดร้อยรายแต่ตลาดร้อยละเก้าสิบอยู่ในมือรายใหญ่ราวสิบรายเท่านั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าสาเหตุที่ปุ๋ยปรับราคาขึ้นอย่างรุนแรงเป็นผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งคาดว่าจะไม่จบลงในระยะเวลาอันสั้นนี้ดังนั้นราคาปุ๋ยก็จะยังคงตัวในราคาสูงต่อไปจึงมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะปลูกเป็นการเฉพาะหน้าขณะที่ในระยะยาวในฐานะที่ประเทศไทยมีประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจึงควรมีนโยบายโรงงานปุ๋ยแห่งชาติเพื่อดูแลเรื่องปุ๋ยอย่างจริงจังด้วยเช่นกันครับ